คุณเคยรู้สึกไหม ว่าข้อเข่า ข้อไหล่ หรือข้อนิ้วของคุณ แข็งตึง ปวดเมื่อย จนทำให้นอนไม่หลับ และใช้ชีวิตประจำวันยากลำบาก ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งรู้สึกว่ากระดูกและข้อไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หลายคนพยายามกินยาแก้ปวด กินอาหารเสริมราคาแพง แต่ผลที่ได้ก็แค่บรรเทาชั่วคราว บางครั้งยังก่อผลข้างเคียงที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงกว่าเดิม แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆ แล้ว ในครัวของคุณเอง มีเครื่องเทศสามชนิด ที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า มีพลังต้านการอักเสบ และช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้อย่างเป็นธรรมชาติ เครื่องเทศเหล่านี้ไม่ได้หายาก ไม่ต้องเสียเงินมากมาย แต่กลับสามารถช่วยให้ข้อของคุณ เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น หลับสบายขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมั่นใจได้อีกครั้ง อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ เพราะเพียงแค่ไม่กี่นาทีต่อไปนี้ คุณอาจค้นพบกุญแจลับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตข้อกระดูกของคุณตลอดไป หลายคนอาจไม่คาดคิดเลยว่าเครื่องเทศเม็ดเล็กๆ สีเข้มที่เราเรียกว่ากานพลู ซึ่งมักซ่อนตัวอยู่ในซองเครื่องเทศ หรือใช้แค่ในขนมหมอบบางชนิด จะมีพลังยิ่งใหญ่ในการช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ และลดการอักเสบได้จริงๆ กานพลูอาจจะดูธรรมดา แต่แท้จริงแล้วภายในมีสารสำคัญที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันข้อของเรา ใครที่กำลังนั่งฟังอยู่ ถ้าคุณเคยปวดเข่าหรือข้อมือจนทำงานบ้านลำบาก อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนี้นะครับ เพราะสิ่งที่หมอจะเล่าต่อไป อาจทำให้คุณเปลี่ยนวิธีมองกานพลูไปตลอดกาล
ในกานพลูมีสารชื่อว่ายูจีนอล ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้กานพลูมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือยูจีนอลมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและลดความเจ็บปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่ายูจีนอลสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ก่อการอักเสบในข้อได้คล้ายกับยาต้านการอักเสบบางชนิด แต่ไม่ก่อผลข้างเคียงรุนแรงเท่า และนอกจากนี้กานพลูยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องกระดูกอ่อนจากการเสื่อมสลายเร็วจนเกินไป ถ้าใช้เป็นประจำในปริมาณเล็กน้อยก็จะช่วยเสริมเกราะป้องกันข้อให้แข็งแรงขึ้นได้
ฟังดูแล้วน่าสนใจมาก แต่หลายคนคงสงสัยว่า ถ้าอยากลองใช้กานพลูเพื่อสุขภาพข้อจริง ๆ ควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดี จะกินแบบไหนจึงจะปลอดภัยและได้ผล ไม่ใช่แค่ใส่ลงในอาหารแล้วหวังว่าจะเห็นผลทันทีใช่ไหมครับ
วิธีง่ายที่สุดคือการชงชากานพลู เพียงนำกานพลูแห้งไม่กี่ดอก ลงไปต้มในน้ำเดือดอ่อนๆ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นกรองแล้วดื่ม จะเติมน้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวเล็กน้อย เพื่อให้รสกลมกล่อมก็ได้ หรือหากใครชอบอาหารคาว สามารถบดกานพลูเล็กน้อย ใส่ในแกงกะหรี่หรือสตู รสชาติจะลุ่มลึกขึ้น พร้อมทั้งได้สารสำคัญที่ช่วยข้อไปด้วย แต่ขอย้ำว่าน้อยคือมาก เพราะกานพลูมีความเข้มข้นสูง การใช้แค่เล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว และนี่ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ถ้าคุณเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับอื่น ๆ ที่ดีต่อสุขภาพข้อของคุณนะครับ
กานพลูเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ให้กับข้อได้ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งเครื่องเทศที่หอมหวาน และคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเรา แต่กลับซ่อนคุณค่าการบำรุงข้อที่น่าทึ่ง นั่นก็คืออบเชย อบเชย เป็นเครื่องเทศที่หลายคนคุ้นเคยกับกลิ่นหอมหวาน ใช้ปรุงขนม น้ำต้ม หรือแม้กระทั่งใส่ในอาหารบางชนิด แต่คุณอาจยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว อบเชย ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องเทศเพิ่มรสชาติเท่านั้น มันยังเป็นสมุนไพรโบราณ ที่ผู้คนใช้รักษาอาการต่างๆ มันนับพันปี ตั้งแต่จีน อินเดีย ไปจนถึงอียิปต์ และปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก็เริ่มยืนยันแล้วว่า อบเชย มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ และบรรเทาอาการปวดข้อได้จริงๆ ใครที่กำลังนั่งฟังอยู่ ถ้าคุณอยากรู้ว่ากลิ่นหอมหวานของอบเชย สามารถเปลี่ยนเป็นพลังในการดูแลข้ออย่างไร อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ เพราะสิ่งที่หมอจะอธิบายต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองอบเชย ในมุมใหม่เลยทีเดียว
ในอบเชยมีสารสำคัญชื่อว่าซินนามอนดีไฮด์ซึ่งเป็นตัวที่ให้กลิ่นหอมเฉพาะของอบเชย และสารนี้ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระที่ชัดเจน หลายการศึกษาพบว่า ผู้ที่รับประทานอบเชยเป็นประจำ มีระดับสารบ่งชี้การอักเสบในร่างกายลดลง ซึ่งหมายความว่าอาการข้อบวม ปวดหรือแข็งตึงสามารถทุเลาลงได้ อีกทั้ง อบเชยยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้เลือดนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงข้อและกระดูกอ่อนได้ดีขึ้น ส่งผลให้ข้อเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น และยังมีงานวิจัยที่บอกว่า อบเชยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรัง ที่ทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้น
ฟังดูแล้วอบเชยมีประโยชน์มากมาย แต่ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามว่า แล้วอบเชยแบบไหนถึงจะเหมาะกับการใช้เป็นประจำ เพราะในท้องตลาดมีทั้งอบเชยคาเซีย และอบเชยซีลอน แตกต่างกันตรงไหน แล้วเราควรเลือกอย่างไรดีครับ
คำถามนี้ดีมากครับ เพราะอบเชยแคสเซียที่พบทั่วไป จะมีสารคูมารินในปริมาณสูง ซึ่งถ้ากินมากเกินไป อาจส่งผลต่อการทำงานของตับ แต่ถ้าเป็นอบเชยเซลอน หรือที่เรียกว่า อบเชยแท้ จะมีสารนี้ต่ำกว่า และปลอดภัยกว่าในการใช้ประจำวัน ดังนั้นถ้าต้องการใช้เพื่อสุขภาพข้อ แนะนำให้เลือกอบเชยเซลอน ปริมาณที่เหมาะสมคือประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาต่อวัน ไม่จำเป็นต้องมากเกินไป วิธีง่ายๆ เช่น โรยบนข้าวโอ๊ตตอนเช้า ใส่ในสมูทตี้ หรือชงเป็นชาอบเชยอุ่นๆก็ได้ อย่าลืมนะครับว่า ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าการใช้ปริมาณมากในครั้งเดียว และถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ กดถูกใจและกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพข้ออื่นๆ จากช่องนี้ครับ
อบเชยหอมหวานและอ่อนโยน แต่ยังมีอีกหนึ่งเครื่องเทศที่คุ้นเคยยิ่งกว่า อยู่บนโต๊ะอาหารทุกบ้าน แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองว่ามันคือ ยารักษาข้อธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปพบกับพลังลับที่ซ่อนอยู่ในพริกไทยดำกันครับ
พริกไทยดำเป็นเครื่องเทศที่ทุกบ้านต้องมีวางอยู่บนโต๊ะอาหาร ใช้โรยในซุป ไข่เจียว หรือแม้แต่แกงผัดต่างๆ แต่คุณรู้ไหมว่า พริกไทยดำที่เราคิดว่าแค่ตัวเพิ่มรสเผ็ดร้อน กลับมีสารสำคัญที่ช่วยปกป้องข้อจากการอักเสบ และความเสื่อมได้อย่างน่าทึ่ง หลายคนอาจคิดว่า แค่โรยเล็กน้อยจะช่วยอะไรได้จริงหรือ แต่คำตอบคือ ใช่ครับ ถ้าใช้ถูกวิธี พริกไทยดำสามารถกลายเป็นกุญแจลับที่ช่วยให้ข้อของคุณเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น
สารที่ทำให้พริกไทยดำมีรสเผ็ดร้อนเฉพาะตัว มีชื่อว่าไปเพอรีน ซึ่งเป็นตัวหลักที่มอบประโยชน์ทางสุขภาพ ไปเพอรีนมีฤทธิ์แก้อักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดสัญญาณทางชีวเคมีที่ก่อให้เกิดข้อบวมและปวด นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องเซลล์รอบๆข้อไม่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ข้อเสื่อมเร็วกว่าปกติ และที่สำคัญที่สุด ไปเพอรีนยังช่วยเพิ่มการดูดซึมของสารอาหารบางชนิด โดยเฉพาะเคอร์คูมินในขมิ้น ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องการลดการอักเสบ แต่ปกติร่างกายดูดซึมได้ไม่ดี เมื่อมีพริกไทยดำร่วมด้วย การดูดซึมเคอร์คูมินจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า การใช้พริกไทยดำคู่กับสมุนไพรอื่น ๆ จะยิ่งช่วยเสริมพลังในการดูแลข้อใช่ไหมครับ แล้วถ้าอยากนำมาใช้จริงในชีวิตประจำวัน ควรใช้แบบไหนถึงจะได้ผลดีที่สุด
คำแนะนำคือ ควรใช้พริกไทยที่เพิ่งบดใหม่ๆ เพราะไพเพอรีนจะคงคุณภาพได้ดีกว่าพริกไทยที่บดทิ้งไว้นาน ให้นำมาโรยบนอาหารหลังปรุงเสร็จ เช่นโรยบนไข่ต้ม ผักผัด หรือซุป นอกจากนี้ยังสามารถใช้คู่กับขมิ้นในแกง หรือน้ำขมิ้นสด เพื่อเพิ่มการดูดซึมของเคอร์คูมินได้อีกด้วย แต่ต้องระวัง ถ้าใช้มากเกินไป อาจระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อน สำหรับคนทั่วไป การใช้เพียงเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอในทุกมื้อก็เพียงพอแล้วครับ และถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับแบบนี้ต่อเนื่อง อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อใครที่มีอาการปวดข้อจะได้ลองทำตามด้วยนะครับ
พริกไทยดำที่ดูธรรมดา กลับซ่อนพลังการรักษาไว้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การใช้เครื่องเทศเพียงชนิดเดียวอาจยังไม่พอ ต่อไปเราจะมาดูกันครับว่า ถ้าเรานำกานพลู อบเชย และพริกไทยดำมาผสมผสานกัน จะเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแค่ไหน ถ้าใช้เพียงกานพลู อบเชย หรือพริกไทยดำแยกกันก็ช่วยข้อได้แล้ว แต่ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราเอาเครื่องเทศทั้งสามชนิดนี้มาผสมผสานกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งทวีคูณขนาดไหน เหมือนเรามีเพื่อนร่วมทีมที่แต่ละคนเก่งอยู่แล้ว แต่พอมาทำงานร่วมกัน กลับยิ่งสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คุณอาจกำลังสงสัยว่า แล้วเราจะนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบครับ
หลักการคือ การใช้เครื่องเทศในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึม และรับประโยชน์ได้สูงสุด ตัวอย่างเช่น Golden Milk ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ขมิ้น อบเชย และพริกไทยดำต้มรวมกับนมอุ่นๆ หรือถ้าไม่ดื่มนมก็ใช้นมถั่วเหลือง หรือนมอัลมอนด์แทนได้ เครื่องดื่มนี้จะได้สารต้านการอักเสบจากขมิ้น เสริมกับอบเชย และได้ไปเปอรีนจากพริกไทยดำช่วยเพิ่มการดูดซึมทำให้ร่างกายได้รับพลังเต็มๆ อีกวิธีคือ ชากานพลูผสมอบเชย ดื่มหลังมื้ออาหารเย็น ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และลดอาการปวดข้อก่อนนอน การผสมผสานเหล่านี้ไม่เพียงทำให้ได้รสชาติอร่อย แต่ยังช่วยให้เราได้รับสารสำคัญจากหลายทางพร้อมกัน
ฟังแล้วดูไม่ยากเลยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เราสามารถทำได้ในครัวที่บ้าน โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมหรือยาราคาแพง เพียงแค่รู้วิธีจับคู่เครื่องเทศให้เหมาะสม ก็เหมือนเราได้สูตรลับดูแลข้อไปตลอดชีวิต และถ้าใครกำลังดูอยู่แล้วคิดว่า ฉันก็อยากลองทำเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะช่องนี้เรายังมีสูตรง่ายๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรง
การผสมผสานเครื่องเทศไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ ในการแพทย์แผนโบราณของหลายวัฒนธรรม ก็ใช้วิธีนี้มานานแล้ว และปัจจุบันงานวิจัยก็เริ่มยืนยันผลที่ได้ เช่น การใช้ขมิ้นคู่กับพริกไทยดำ หรือการจับคู่เครื่องเทศที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเข้าด้วยกันทำให้การปกป้องข้อมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้เดี่ยวๆ แต่ก็ต้องจำไว้ว่าทุกอย่างมีข้อจำกัด การรู้จักใช้ให้เหมาะสมสำคัญกว่าการใส่มากๆ โดยไม่ระวัง
เครื่องเทศเมื่อผสมกันอาจสร้างพลังที่น่าทึ่ง แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ เราต้องรู้ว่ามีใครบ้างที่ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะแม้แต่ของดี ถ้าใช้ผิดคนก็อาจก่อผลเสียได้ เดี๋ยวไปฟังหมออธิบายเรื่อง ข้อควรระวังและกลุ่มเสี่ยงกันต่อครับ
เรารู้แล้วว่าเครื่องเทศทั้ง สาม ชนิดมีประโยชน์ต่อข้อ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการรู้ว่าใครควรระวัง เพราะแม้แต่สมุนไพรหรือเครื่องเทศที่ดี ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจกลายเป็นโทษได้ หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่ของในครัวคงไม่มีอันตราย แต่ความจริงคือ แต่ละคนมีสุขภาพแตกต่างกัน และนี่คือสิ่งที่คุณต้องฟังให้จบครับ
อันดับแรกคือผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นวาฟาริน หรือแอสไพริน ควรระวังการใช้กานพลูและอบเชยในปริมาณมาก เพราะสารบางชนิดอาจเสริมฤทธิ์ยาทำให้เสี่ยงเลือดออกง่ายขึ้น กลุ่มต่อมาคือผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องใช้ยาลดน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ หากใช้อบเชยในปริมาณสูงเกินไป อาจทำให้ระดับน้ำตาลลดลงมากเกินความจำเป็นได้ นอกจากนี้ผู้ที่มีโรคกระเพาะ ลำไส้อักเสบ หรือมีภาวะกรดไหลย้อน ก็ควรใช้พริกไทยดำอย่างระมัดระวัง เพราะความเผ็ดร้อนอาจกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้น และสุดท้ายคือหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะหากใช้กานพลูในรูปแบบน้ำมันเข้มข้น ควรหลีกเลี่ยงเพื่อความปลอดภัยของครรภ์
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ชัดเจนเลยนะครับว่า แม้เครื่องเทศจะเป็นของที่เราคุ้นเคย แต่การรู้ข้อจำกัดของมันก็สำคัญไม่แพ้การรู้ประโยชน์ หากคุณมีโรคประจำตัวหรือกำลังกินยาอยู่ อย่าใช้เองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ แต่สำหรับผู้ที่สุขภาพทั่วไปแข็งแรง การใช้เครื่องเทศเหล่านี้เพียงเล็กน้อยในอาหารประจำวัน ก็ถือว่าปลอดภัย และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการดูแลข้อ และถ้าคุณเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวได้รับรู้ด้วยนะครับ
จำไว้นะครับว่า ปริมาณที่พอดีคือหัวใจสำคัญ เครื่องเทศไม่ใช่ยาที่เราจะกินทีละมากๆ แล้วหวังผลทันตา แต่คือสิ่งเล็กๆ ที่สะสมผลลัพธ์ในระยะยาว การใช้ทุกวันทีละน้อยจะดีกว่าการใช้มากเกินไปในครั้งเดียว และถ้ารู้จักใช้ถูกวิธี คุณจะได้ทั้งความปลอดภัยและประโยชน์เต็มที่
เมื่อเราเข้าใจทั้งประโยชน์และข้อควรระวังแล้ว ก็มาถึงเวลาที่จะลงมือทำจริงครับ ต่อไปผมมีสิ่งสำคัญอยากฝากไว้ นั่นคือการเริ่มต้นเล็กๆวันนี้ เพื่อสุขภาพข้อที่แข็งแรงในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่า กานพลู อบเชย และพริกไทยดำไม่ใช่แค่เครื่องเทศธรรมดา แต่คือกุญแจเล็กๆ ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและลดการอักเสบได้จริง อย่ารอให้ความเจ็บปวดสะสมจนกลายเป็นภาระใหญ่ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ที่อยู่ในครัวของคุณเองวันนี้ครับ ลองเลือกเครื่องเทศที่คุณชอบ ใส่ลงไปในอาหารหรือเครื่องดื่มประจำวัน ทีละเล็ก ทีละน้อย คุณจะสังเกตเห็นว่าร่างกายค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความลับของการดูแลข้อไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรครั้งใหญ่ แต่คือการทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากเป็นประจำ และที่สำคัญ ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัว เคยลองใช้เครื่องเทศเหล่านี้แล้วได้ผลอย่างไรบ้าง แบ่งปันประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังเผชิญกับอาการปวดข้ออยู่ในตอนนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่า บางครั้งการเยียวยาไม่ได้เริ่มจากโรงพยาบาลหรือยาราคาแพง แต่เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ในครัวบ้านเรา เครื่องเทศเล็กๆ สาม ชนิดอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้อในทุกๆวัน และถ้าคุณติดตามช่องนี้ไว้ คุณจะได้พบเคล็ดลับอีกมากมาย ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขมากขึ้น สุขภาพแข็งแรง เริ่มได้จากครัวเล็กๆ ของคุณ